สำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นอีกวันหนึ่งทุกคนอาจจะฟังเราไม่รู้เรื่องเพราะเราก็ฟังตัวเองไม่รู้เรื่องเหมือนกันตอนนี้เรามาอยู่กับ เพื่อน แล้วเราก็กำลังจะกลับบ้าน อยากจะบอกว่าวันนี้ก็ ไม่ได้แย่มากแต่ก็โอเค แต่ก็ช่างมันเถอะทุกคน ปล่อยใจให้โล่งๆบางทีมัน เครียดมากไปมันก็ไม่ดี ใจมันไม่ดี แต่ก็อยากจะขอบคุณตัวเองที่มาถึงวันนี้แล้วก็อยากจะบอกว่า เซเว่นหน้ามหาลัยเราเนี่ย มีตู้มาอัปเดตด้วยนะคะสำหรับใครที่ สุ่มได้อะไรก็สามารถ เอามา ให้เราได้พูดเล่น งั้นก็บ๊ายบาย บ๊ายบายนะทุกเพื่อน เราเหนื่อย มากๆเลย งั้นไปแล้วนะบ๊ายบาย